สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพามาเบิ่งต้นหอมแดงเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกไปแล้วเมื่อ 2 สัปดาห์เนาะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งถ่ายคลิปให้เบิ่งเมื่อคลิปก่อนๆ ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับหอมแดงเนาะ เฮาปลูกในช่วงฤดูฝนเนาะ เฮาก็มีการยกท้องร่องขึ้น เพื่อที่สิหลีกเลี่ยงน้ำท่วมเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มานะ มันผ่านมาได้ 2 สัปดาห์แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งต้นหอมที่มีอายุ 2 สัปดาห์เนาะค่ะ ที่เฮาปลูกในช่วงฤดูฝนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันว่าต้นใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านนาของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเด้อค่ะ ปีนี้เฮาเฮ็ดนาดำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเฮาดำนาเนาะค่ะ ช่วงนี้เฮาดำแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออยู่อีกหลายหลายบ่อนหลายช่วงคือกันเนาะ ที่หลายงานคือกันเนาะ ที่เฮาบ่ทันได้ดำเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหอมอายุ 2 สัปดาห์กับ 1 สัปดาห์เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนสิไปเฮาแวะเยี่ยมน้องสายป่านของเฮาก่อนเนาะค่ะ วัวด่างของเฮาเนาะ สายป่าน จ๊ะเอ๋ นี่น่ะ เขาดำนาแล้ว ออกไปไหนไม่ได้แล้ว เว้ย ใหญ่เป็นสาวแล้ว สายป่าน ดูแม่น้ำหวาน อยู่ในคอกเนาะ อยู่ในคอก พุ้นน่ะ โตใหญ่สิส่ำแม่เหรอ แวะทักทายวัวน้อยวัวด่างของเฮาแล้ว เฮากะสิย่างมาแปลงหอมแดงเนาะค่ะ นี่ที่เห็นนี่คือหอมแดงที่เฮาปลูกขึ้นมาเนาะค่ะ เฮากะมีการยกเป็นคูเป็นคูขึ้นแบบนี้ล่ะ สำหรับการปลูกหอมแดงในช่วงฤดูฝนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหอมแดงนี่สิโดนน้ำขังบ่ได้เด้ เพราะว่าสิหัวเน่าเนาะค่ะเนาะ วิธีการปลูกหอมแดงในช่วงฤดูฝนเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เฮาเฮ็ดเป็นคูเป็นคูขึ้นเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาน้ำก็บ่ได้ท่วมขังเนาะค่ะ นี่ก็คือหอมแดงแปลงนี้นี่เฮาปลูกไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนาะค่ะ ก็คือสำหรับแปลงนี้นะมีอายุอยู่ 2 สัปดาห์เนาะ นี่สำหรับต้นหอมแดงของเฮาที่มีอายุ 2 สัปดาห์เนาะค่ะ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งพู้นน่ะ แปลงที่ต้นไม้ล้มน่ะ ห่างกันอยู่ 1 สัปดาห์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเฮาปลูกห่างกัน 1 สัปดาห์เนาะ สำหรับแปลงพุ้นเนาะ แปลงที่ต้นไม้ล้มนั่นล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งความแตกต่างเนาะค่ะ ระหว่าง 2 สัปดาห์กับ 1 สัปดาห์ สิแตกต่างกันส่ำใดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ มาเบิ่งต้นหอมของเฮาเนาะค่ะ นี่นะ นี่ล่ะวิธีการปลูกหอมในช่วงฤดูฝนนี่ก็คือไก่ขันบ้านทุ่งก็บอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละเนาะว่าเฮาปลูกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อความอยู่รอดของต้นหอมเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งความสะดวกสบายของหน้าฝนก็คือเฮาบ่ต้องรดน้ำเลยเนาะค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานี่ไก่ขันบ้านทุ่งบ่ทันได้รดน้ำเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของฤดูฝนเนาะ เฮารอน้ำฝนอย่างเดียว ต้นหอมก็รอดเนาะค่ะ นี่ล่ะความดีของการปลูกหอมแดงในช่วงฤดูฝน มันดีตรงนี้ล่ะ ดีตรงที่เฮาบ่ต้องรดน้ำเลย สำหรับหอมแดงนี่ได้น้ำนิดๆหน่อยๆก็รอดแล้วเนาะค่ะเนาะ หอมแดงบ่มักน้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ สำหรับแปลงนี้นี่อายุ 2 สัปดาห์เนาะค่ะ นี่กะความเจริญเติบโตกะใหญ่ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ และอีกแปลงหนึ่งเนาะค่ะนี่ สำหรับแปลงที่ สองแปลงที่เฮาปลูกขวางนี่ก็คือเฮาปลูกทีหลังประมาณ 5-6 มื้อเนาะค่ะนี่ เฮาปลูกทีหลังเนาะค่ะนี่ ก็ขึ้นได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ความแตกต่างกะบ่ได้แตกต่างกันแฮงเนาะค่ะ แต่ว่าก็แตกต่างกันอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาปลูกหลังแปลงนั้นน่ะประมาณ 5 ถึง 6 วันเนาะค่ะ สำหรับสองแปลงนี่นะ สองแปลงที่วางขวางนี่นะ แล้วก็มาฝั่งนี้เนาะค่ะนี่ ฝั่งนี้นี่ห่างกัน 1 สัปดาห์เด้อค่ะ นี่ ตอนที่เฮาปลูกอยู่น่ะน้ำท่วมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่ไก่ขันบ้านทุ่งถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ล่ะ สำหรับแปลงนี้น่ะ ฝนตกพายุเข้าน้ำท่วมเนาะ เฮาก็มาปลูกหอมเนาะค่ะ เฮาลุยน้ำปลูกกันเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้นะ มันขึ้นแล้วเด้อค่ะนั่นนะ แตกยอดแตกหยังแล้วเนาะค่ะนั่นนะ ที่เห็นอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าหม่องที่ต้นไม้ล้มนี่เฮาก็ปล่อยไปนั่นล่ะ เฮาก็บ่ปลูกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูกตั้งแต่หม่องที่ต้นไม้บ่ล้มนั่นล่ะ นี่เนาะ สำหรับนาหอมของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ หอมแดงเฮาปลูกปีละสองครั้งเนาะค่ะ แต่ว่ากระเทียมนะเฮาปลูกปีละครั้งเนาะ นี่ อันนี้นะปลูกทีหลังหมู่เนาะค่ะ นี่ ที่เห็นอยู่นี่นะ พู้น นาของเฮาอีกทางหนึ่งเนาะพู้นนะ เฮานาดำเนาะค่ะ ที่เห็นแวบๆ อยู่นั่นเนาะ เฮาก็เฮ็ดนาดำเนาะ นี่นะต้นหอมเนาะ อันนี้นะอายุ 1 สัปดาห์เนาะค่ะ นี่ พามาเบิ่งต้นหอมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งหอมแดงเนาะ การเจริญเติบโตของหอมแดงเนาะ ปลูกได้ 1 สัปดาห์แล้วก็ 2 สัปดาห์เนาะ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ ที่เห็นเขียวๆ นี่คือต้นข้าวเนาะค่ะ ต้นกล้าเนาะ เฮาหว่านข้าวหว่านกล้าไว้ถ้าดำนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ Kaikhan Banthung เองก็พามาเบิ่งหอมแดงเนาะค่ะ นี่พามาเบิ่งนาหอมเนาะ อายุ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์เนาะ ความแตกต่างเป็นจั่งใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ